แทบช็อกนางแม่ไม่ฟังคำพูดของพม.เราประชาชนคิดว่านางคุณแม่พยายามเป็นผู้วิเศษมาตั้งแต่เป็นสาวนุ่นแล้ว แต่เจอเนื้อคู่ในอดีตชาติก่อนจึงพักโครงการไว้ก่อน พอมีนายไนเป็นของตนเองจึงมาสานฝันต่อด้วยการยัดเยียดความเป็นเทพเทวาเข้าไปในหัวแทน นายไนเป็นคนพิเศษอยู่แล้วความจำดีสมาธิสั้นไปพบหมอแล้ว พาไปนั่งสมาธิเพื่อรักษาอาการนะ มองเห็นนั้นนี้สิ่งเร้าน้อยเข้าฌานได้ง่าย เจอนิมิตนู่นนี่นั่นขาดผู้รู้แจ้งรู้จริงชี้นำผลจึงออกมาบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอย่างที่เห็นถึงตอนนี้นายไนคงเข้าฌานไม่ได้แล้วล่ะ เขารู้ทันหมดแล้วคำว่ากรรมยังไม่รู้เลยกับความหมายกรรมเป็นคำกลางๆคือการกระทำทำดีก็เป็นกรรมดี นั่งรถเครื่องบินเร็วๆกรรมจะตามไม่ทันเข้าใจและคำว่าสู่ คนที่เข้าไปแล้วเชื่อแล้วเรียกว่าอาจารย์นายในรุ่นหลานกราบแล้วกราบอีกเสียเงินอีกต่างหาก ส่วนนางคุณแม่ครูอาจารย์ที่ท่านบำเพ็ญเพียรหลายองค์ทั้งที่บรรลุธรรมไปแล้ว และยังทรงสังขารอยู่ไม่ค้นคว้าหาฟังและปฏิบัติด้วยตัวเองอยู่ที่บ้านก็ทำได้ เงินก็ไม่เสียนี่แหละที่เรียกว่าหลงคือหลงทางผิด เพราะสิ่งเร้ามันเยอะทั้งลาภสักการะจึงพยายามท่องจำตามที่นางคุณแม่บอกดูกันเอาเองทีนี้ สอนธรรม ให้ตัวเองถ้าบรรลุขั้นปล่อยวางและความโกรธความโลภความหลง และมารยาทในการสำรวมให้มากกว่านี้ดีมากเลย อยากให้คนทั้งประเทศช่วยกันดันเรื่องนี้ให้มีการถ่ายทอดสดทั่วประเทศตอนขึ้นศาลว่าความกันเลยใครจะชนะ บ้านนี้สุดยอดสงสารนายไนจริงๆที่ลงมาจุติผิดที่ผิดทางเสียแล้ว เราประชาชนก็เพิ่งรู้มีกรรมแก้ไม่ได้แต่มีวิธีทำให้กรรมตามไม่ทันได้ คือการนั่งสมาธิตามที่นายไนบอกอมิตาพุทธ เบื้องหลังการฝึกให้นายไนพูดแบบนี้ถ้าพูดไม่ดีจะเจออะไรบ้าง ความอารมณ์ร้อนของนายไนมาจากความเก็บกดเบื้องหลังนะ ศีลเสมอกันเป็นเทพกันทั้งบ้านไม่มีใครห้ามใครเลยเหตุผล ที่ไม่หยุดกระทำเพราะรายได้มหาศาล กรรมแก้ไม่ได้แล้วยิ่งมาเจอนางคุณแม่สอนนายไนแบบนี้คนนี้มีกรรมจริงๆจะหลุดพ้นได้ต่อเมื่อจากโลกกันไปจริงๆคงต้องนั่งสมาธิสวดมนต์ให้หนักๆหน่อยเพราะรู้สึกว่ากรรมมันตามเข้ามาใกล้ทุกทีทีแล้ว สาวกเชื่อเข้าไปได้อย่างไรเชื่ออะไรง่ายแบบนี้ พอดีนายไนเป็นคนที่มีความจำดีนางคุณแม่เลยได้ช่องทางทำมาหากิน ทุกอย่างมาจากนางคุณแม่ให้นายไนมารับช่วงต่อในการที่นางคุณแม่อยากเป็นผู้วิเศษความต้องการแค่นั้น ในสังคมคนแบบนี้ยิ่งมีเยอะแต่สำคัญว่าคนสัก วนใหญ่ไม่เชื่อ มีบ้างกลุ่มที่หลงเชื่อโดยง่ายชอบวิธีลัดแบบที่ต้องอมรรมฝึกจิตตัวเองงานมันเหนื่อย กรรมแปลว่าการกระทำเป็นได้ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีไม่ได้หมายความว่าเป็นความไม่ดีประเภทเดียว พระอนาคามีไม่รู้ความหมายของคำนี้หรือไงใช้ให้ถูกด้วยนะพระอนาคามี ทุกวันนี้นางคุณแม่อดปากไม่ได้เลยแทนที่จะให้นายไนตอบแต่นางคนนี้เป็นผู้ตอบแทนเสียเองสุดยอดมาก เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วสำนักพุทธยังไม่ทำอะไรเลย นางคนนี้ก็เคยเป็นอดีตร่างทรงอยู่แล้วจะปั้นนายไนท์ให้มีอิทธิฤทธิ์ขึ้นมาหลอกคนก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ ไม่เห็นน่าศรัทธาตรงไหนเลยพูดไปเรื่อยตามประสานายไนท์บางทีก็เหมือนมีความไม่น่ารัก ส่วนนางคุณแม่ก็พยายามจะให้นายไนท์เป็นผู้วิเศษให้ได้เลย การศึกษาสำคัญที่สุดมากเลยและต้องมีสติก่อนจะตัดสินใจนะกลุ่มเชื่อมจิตความจริงกระจ่างแล้ว กลุ่มเชื่อมจิตเลยพูดว่าถ้าไม่เชื่อจะไปนรกถ้าศรัทธาจะได้ขึ้นสวรรค์ คำล่อนี้ไม่มีความหมายสำหรับคนที่ไม่เชื่อนรกสวรรค์และโอกาสถูกหลอกถูกต้มนี้เป็นศูนย์ ไม่ว่าจะพยายามพูดให้ดูดียังไงหรือจะฟ้องคนเยอะแค่ไหนถ้ายังไม่เลิกเอานายไนท์มาตั้งลัทธิหากิน เจตนาก็มีอย่างเดียวหารายได้จากภาวะความบริสุทธิ์ ทอของจิตใจนายไนท์เชื่อมจิต สิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ว่ามีอยู่จริงนั้นด้วยสามัญสำนึกตามธรรมชาติมนุษย์จะไม่เชื่อเอาไว้ก่อน แต่เพราะอิทธิพลของลัทธิความเชื่อทางจิตวิญญาณหรือศาสนา ทำให้สาวกทั้งหลายไม่กล้าหือที่จะไม่เชื่อเอาไว้ก่อนอย่างที่ควรจะเป็น อุปทานหมู่คนอื่นเห็นพอเราไม่เห็นก็เห็นบ้างคล้ายสะกดจิตหมู่มาก ตัวการใหญ่อยู่เบื้องหลังที่น่าจะฝันหวานกันไว้ว่า หากงานนี้ไปถึงดวงดาว คนเขาก็จะกลายเป็นเทวดาเสวยสุขกันอย่างสูงสุดชีวิตนิรันดรตัวการใหญ่ที่ว่า บัดนี้โผล่ออกมาอย่างชัดเจนแล้วทั้งตัวที่ออกมาฟ้องคดีเป็นงานอดิเรกเลยทุกวันนี้ กลุ่มเชื่อมจิตจะยอมได้ไงแกไม่ยอมคนที่ไม่เชื่ออยู่แล้วหาเรื่องฟ้องคนอื่นไปทั่วที่เห็นต่าง ทุกคนมีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์ปกป้องพระพุทธศาสนาไว้ไม่ให้ใครมาจ้าบจ้วงพี่หนุ่มกรรชัยก็ไม่ยอมของแท้ ประชาชนมองแป๊บเดียวก็รู้ว่าเป็นคนพิเศษเพราะเป็นข่าวเคยมีที่เป็นอยู่ ต้องปรึกษาหมอไม่ใช่ไปส่งเสริมอะไรแบบนี้นายในประเภทนี้เขาจะมีความพิเศษ ในด้านใดด้านหนึ่ง แต่อีกหลายๆด้านเขาจะบกพร่องแต่ไม่ใช่ผู้มีวิเศษแน่นอน อย่าทำให้นายไนท์กลายเป็นคนไม่น่ารักไปมากกว่านี้เลยเพราะเขาจะหลงในอำนาจในสิ่ง งอที่ผู้ใหญ่ยัดเยียดให้เขาก็เป็นได้นะ นางคุณแม่เก่งมากนะต้องแปลความหมายจากนายไนท์ตลอดเลยถ้ารู้ว่าซูมคือการพิจารณาอย่างที่สอน ทำไมไม่เอามาใช้กับนางคุณแม่บ้างจะได้พ้นทุกข์แล้วไม่ต้องออกมาฟ้องคนอื่นแบบนี้ นายไนท์เป็นถึงอนาคามีแต่ดันมาฟ้องคนนู้นคนนี้ ให้พระอนาคามีของตน หัดซูมดูตัวเองสงสัยช่วงนี้ไม่ได้เชื่อมจิตเลยไม่มีสมาธิเลยยุ่งแต่กับเรื่องฟ้องนั่นเอง ประชาชนสุราษฎร์คงเสียใจกับความคิดของคนแบบนี้นะบ้านเมืองได้ชื่อว่าเมืองคนดีเมืองแห่งธรรมะ น่าจะสืบค้นดูจากคนเป็นนางคุณแม่ตั้งแต่สาวๆนะว่าใช้ชีวิตมายังไงคนทั้งประเทศรู้ดูออกคิดได้ แต่นางคุณแม่และกลุ่มเชื่อมจิตของเขาคิดไม่ออกคิดไม่ได้ทำทุกสิ่งอย่างที่มันถูกต้องฟาดหมด ขนาดตลกเอาไปออกรายการทำเพื่อความบันเทิงคนหลายคนชอบขำแต่นางคุณแม่ไม่สน มองว่าล้อเลียนให้นายไนท์ให้ดูแย่ก็ไม่ได้ทำให้นายไนท์เสียหายนะ ในใจลึกๆประชาชนทุกคนบอกตรงรู้สึกว่านายไนท์จะเยอะจริงๆจากที่แค่เฉยๆในตอนแรกตอนนี้ก็อยู่และใช้ชีวิตให้ดีรอรับในสิ่งที่ทำกลุ่มเชื่อมจิตฟ้องทุกคนที่เห็นต่างทนายคนนี้กลัวไม่มีงานทำหรือเป็นแผนการเปล่าฟ้องคนนั้นคนนี้ ให้ยืดเรื่องตัวเองไม่ได้ข่มใครหน ในงานใดก็ได้ช่วยหยุดกลุ่มนี้ทีเอานายได้มาเป็นเกราะป้องกัน ปกติมีนางคุณแม่คอยพูดไกลายแต่วันที่พมถามไม่มีนางคุณแม่นายไหนไปไม่ถูกตอบไม่ได้เลย เรื่องนี้พอดูออกแล้วว่าคนอยู่เบื้องหลังคือใครดูจากการที่นายไหนมันตอบพมแล้ว ถ้าไม่มีนางคุณแม่อยู่ข้างๆก็ตอบไปตามประสานายไหนที่ไม่ได้เรียนมาบรรลุมา เพราะทุกครั้งที่ตอบนางคนนี้จะอยู่ข้างๆเป็นคนตอบแทนหมดพอไม่มีใครตอบแทนให้คือจนมุ่งไปไม่เป็น สรุปใครเป็นอนาคามีกันแน่เรื่องนี้ดูง่ายมากๆเลยจากที่พมเขาตรวจสอบและซักถาม คนนั้นและเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังทั้งหมดใช่หรือไม่ เรื่องนี้ยิ่งปล่อยนานยิ่งปานปลายรีบแก้ไขเธอยิ่งดูจิตนายไนท์เองนี่แหละยิ่งไม่ปกติ ผู้เขียนบทให้ท่องจำจะชี้แจงอธิบายได้อย่างละเอียดส่วนคนท่องบทจะตอบได้สั้นๆแต่อธิบายไม่ได้เพราะจำได้เท่านี้ที่เหลือไม่เข้าใจคนรู้ดีจะค่อยแย่งตอบให้ ประเทศไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่ไม่เคยมีมาก่อนเชื้อสายโรฮิงญาคนนี้เก่งจริงหนอ คำสอนแบบนี้พระป่ากรรมฐานมีสอนมาตั้งแต่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่แล้ว ก็แค่นายแนะนำมาปรับคำกระชับคำให้ดูน่าเชื่อถือก็แค่นั้นไม่มีอะไรเลย เพราะนายไนท์เขายัง เป็นคนที่ยังไม่ถึงประสบการณ์ความรักความโกรธความหลง และยังแยกเรื่องราวด้วยตัวเองยังไม่ได้พอถึงจุดนั้นคงผิดเพี้ยนไปทางอื่นก็ได้ เจ้าหน้าที่ต่างๆตอนนั้นเขามาทำตามระเบียบนางคนนี้ฟ้องยกชุดแล้วใช่หรือไม่ จบเรื่องแล้วนางคนนี้จะโดนฟ้องกลับจากหลายคนหลายทิศเลยนะดูแล้วน่าเป็นห่วงแทน ดูคนให้ดูที่นางคุณแม่อันนี้สงสัยจะจริงแล้วและปัจจุบันเห็นแบบนี้ก็ไม่แปลก เพราะอาชีพเก่าเป็นร่างทรงที่ภาคอีสานมาก่อนปัจจุบันก็ทำเรื่องคล้ายๆเดิมคือใช้ความเชื่อ ความงมงายของคนได้หากินแต่ตัวเองคอยกำหนดอยู่เบื้องหลังนายนายใช้คนรักเป็นเครื่องมือ คือจะยืนยันให้ได้เลยว่านายในมันเป็นผู้วิเศษ เทวดาลงมาถ้าออกตัวขนาดนี้แสดงว่าปั้นมาเองกับมือกล่อมให้หัวนายในทุกวันเวลา นางคุณแม่มั่นใจมากพิสูจน์อะไรไม่ได้สักอย่างมีแต่มโนขึ้นมาเองคนเป็นผู้ใหญ่ก็เชิดชูนายในตัวเองทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะดีไม่ดียังไงคนเป็นผู้ใหญ่ก็มักบอกว่านายนายฉันเป็นคนดีไม่แปลกที่เคสนี้จะอวยนายนาย พระพุทธเจ้าราชสมบัติและสละแม้กระทั่งคนรักหนีความวุ่นวาย ในชาติที่ท่านเป็นพระเวสสันดรชาติกักก็สละแม้กระทั่งละเมียเพื่อนทุกคนเพื่อบรรลุทาง แต่ก็น่าขำมากคือ คนบางคนเขาก็เข้าใจของเขาอย่างนั้น เหมือนคนเขาก็ว่าเขาปกติ พระพุทธเจ้าท่านก็สอนว่าเกิดแก่เจ็บจากไปเป็นเรื่องปกติ พระเจ้าห้าพระองค์ท่านช่วยไม่ได้หรอกเชื่อมจิตก็ช่วยไม่ได้ ท่านก็ดับขันธ์ปรินิพพานไปเช่นกันคนเราทำความดีรักษาศีลก็มีความสุขป่วยก็ไปให้แพทย์รักษา สิ่งเดียวที่เชื่อและเป็นที่ยอมรับได้คือการนั่งสมาธิช่วยได้ในเรื่องโรคความดัน เชื่อว่าถ้าเรามีสติมีปัญญาจะรู้สึกจากใจ และคิดได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพระพุทธเจ้าว่าการรักษากับการป่วย ไม่สามารถพึ่งขอพรวิเศษใดๆได้เพื่อให้หาย ถ้าทำอย่างนี้ได้ให้เขาไปทุกๆโรงพยาบาลเพื่อรักษาชีวิตคนไข้คุณหมอที่ร่ำเรียนมาจะได้ตกงาน สิ่งที่เราเชื่อตามคำสอนศาสนาพุทธคือตนจงเป็นที่พึ่งแห่งตนเอง สิ่งที่เขาพูดเขาไม่ได้โกหกแต่เขาพูดเพราะเขาเชื่อแบบนั้นจริงๆ เขากำลังป่วยน่าสงสารมาก คงเจออะไรมาหนักจนต้องสร้างตัวตนอื่นขึ้นมาเพื่อลบปมในใจของตัวเองหรือไม่ เกิดและเจ็บเป็นเรื่องธรรมชาติและเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นแล้วเกิดปมทุกข์ จึงออกบวชหาทางให้พ้นทุกข์เมื่อตรัสรู้แล้ว ก็ทรงเผยแพร่คำสอนให้คนพ้นทุกข์ แต่ต้องขึ้นอยู่กับตัวของคนเหล่านั้น ด้วยท่านแค่แนะแนวทาง อุปทานหมู่ชัดเอ จนจะมีคนที่จิตนำพาไปในทางเดียวกันอีกมากมาย มีเป็นร้อยๆกลุ่มแตกต่างกันไป รวมๆแล้วคือจิตเป็นทุกข์ไปแนวเดียวดิดวัน นั่นเองคนปกติจิตแจ่มใสใจเบิกบาน ไม่มีคนไหนมานั่งฟุ้งซ่านแบบนี้หรอก ไม่เชื่อไม่ต้องมองไกลมองคนรอบตัวเรา ก็เห็นสรุปคือกลุ่มคนที่ต้องการให้ผู้อื่น ยอมรับชมชอบตัวเองเท่านั้นหนอ มนุษย์เราทุกคนมีความสงสัยต้องคำตอบผู้ให้ความรู้ต้องให้คำตอบไม่ใช่อ้างว่าห้ามสงสัย มนุษย์เราเจริญขึ้นทุกวันนี้เพราะความสงสัยไม่ใช่หมายถึงว่าจะไม่เชื่อจะช่วยมนุษย์ได้ไงมนุษย์มีความสงสัยกันทุกคน แต่ก็ต้องใช้สติใช้ปัญญาในการตัดสินเรื่องต่างๆ ถึงจะเป็นคนชนะได้